SCG Logistics ผู้นำการให้บริการด้านโลจิสติกส์และการขนส่งสินค้าอย่างเต็มรูปแบบทั้งในและต่างประเทศ ในวันนี้เราพร้อมยกระดับมาตรฐานการบริการขึ้นไปอีกขั้น ด้วยการเปิดมิติใหม่ของศูนย์กระจายสินค้าที่จะเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญในการสร้างโซลูชันใหม่ เพื่อรองรับการเติบโตของลูกค้า SCG Logistics Central Distribution Center หรือ CDC วังน้อย คือศูนย์กระจายสินค้าขนาดใหญ่ ที่ทันสมัยด้วยเทคโนโลยีล่าสุด ตั้งอยู่ณกิโลเมตรที่ 53 บนทางหลวงหมายเลข1ถนนพหลโยธินฝั่งขาเข้ากรุงเทพ ด้วยแนวคิด Customer Centric เพื่อรองรับลูกค้าที่ต้องการความสะดวกรวดเร็วในการกระจายสินค้าไปยังต่างจังหวัด บนทำเลที่ตั้งที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ทางการขนส่งที่สำคัญของประเทศ ณ อำเภอวังน้อย จังหวัดอยุธยา รวมถึงยังเป็นศูนย์กลางในการกระจายสินค้าไปยังภูมิภาคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ถนนพหลโยธินขาเข้าสู่กรุงเทพ ถนนพหลโยธิน ขาออกสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทางหลวงสายเอเชีย เชื่อมต่อภาคเหนือ ถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกเชื่อมโซนตะวันออก ถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกเชื่อมโซนตะวันตกและใต้ ศูนย์กระจายสินค้า SCG Logistics วังน้อยอยุธยา ได้รับการออกแบบและนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัย เข้ามาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการ ASRS หรือ Automate Storage and Retrieval System ระบบการจัดเก็บและหยิบสินค้าอัตโนมัติ คือเทคโนโลยีล่าสุดที่ได้ถูกนำมาใช้ ณ ศูนย์กระจายสินค้า SCG Logistics วังน้อยอยุธยา บนชั้นวางสินค้าสูง 13 ชั้น และพื้นที่จัดเก็บสินค้าถึง 4,160 locations พร้อมด้วยเครนยกสินค้าถึง 4 ตัว ASRS คือระบบอัจฉริยะที่สามารถจัดเก็บและหยิบสินค้าได้ถูกต้อง แม่นยำ และรวดเร็ว เพิ่มความปลอดภัยให้กับสินค้าและผู้ปฏิบัติงาน สามารถทำงานผ่านระบบ IT ด้วยการควบคุมออเดอร์และสั่งงานผ่านแท็บเล็ต เพื่อเพิ่มความสะดวกในการทำงานไม่ว่าจะเป็น ขั้นตอนการรับสินค้า เริ่มจากขนถ่ายสินค้าลงจากรถขนส่ง จากนั้นพนักงานทำการตรวจสอบและใส่รหัสบาร์โค้ด รถโฟล์คลิฟต์จะสแกนบาร์โค้ดเพื่อรับทราบข้อมูลในการจัดเก็บ จากนั้นจึงยกไปช่องจัดเก็บ ASRS ให้ตรงกับข้อมูลที่กำหนด ขั้นตอนการกระจายสินค้า เมื่อมีออเดอร์ พนักงานขับรถโฟล์คลิฟต์จะเห็นออเดอร์ปรากฏที่หน้าจอ พนักงานกดออเดอร์ที่หน้าจอ สินค้าจะถูกจัดส่งโดยอัตโนมัติตามคำสั่ง FIFO หรือ First in First out พนักงานนำสินค้าไปจัดเรียงในพาเลตและตรวจเช็คให้ตรงกับออเดอร์ จากนั้นจึงลำเลียงสินค้าไปยังรถขนส่งสินค้า นอกเหนือไปจากพื้นที่การจัดเก็บแบบ ASRS ศูนย์กระจายสินค้า SCG Logistics วังน้อยอยุธยา ยังมีพื้นที่การจัดเก็บแบบ Selective Rack ได้ถึง 1,812 Locations บนชั้นจัดเก็บพร้อมรถยกสินค้าแนวสูงที่ปลอดภัย รวมถึงพื้นที่การจัดเก็บสินค้าแบบ On Floor ที่สามารถจัดวางสินค้าบนพื้นได้มากถึง 8,484 ตารางเมตร ศูนย์กระจายสินค้า SCG Logistics วังน้อยอยุธยา ให้ความสำคัญต่อระบบจัดการคลังสินค้า เราเป็นผู้ให้บริการโลจิสติกส์รายแรกที่นำระบบ SAP EWM เข้ามาใช้ในไทย เป็นที่แรกที่มีการเชื่อมโยงระบบ SAP EWM กับระบบจัดเก็บสินค้าอัตโนมัติ ASRS โดยอุปกรณ์ภายในคลังส่วนใหญ่ใช้การปฏิบัติงานผ่าน Wireless เพื่อให้สามารถควบคุมความถูกต้องและครบถ้วนได้ ซึ่งเป็นที่ยอมรับในระดับสากล และเพิ่มประสิทธิภาพในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น การออกแบบระบบให้สามารถรองรับการให้บริการกับสินค้าของลูกค้าที่มีกระบวนการจัดเก็บและจ่ายสินค้าที่มีความแตกต่างกันได้ เพิ่มประสิทธิภาพ ความรวดเร็ว และลดความผิดพลาด เพิ่มความถูกต้องแม่นยำในการจัดการกับระบบคลังสินค้า ลดระยะเวลาในการทำงานในการจัดสรรพื้นที่ สามารถใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุด ลดปัญหาสินค้าค้างสต็อก ควบคุมกระบวนการทำงานต่างๆ ควบคุมการปฏิบัติงานประจำวัน ควบคุมสินค้าคงคลังและวิเคราะห์ข้อมูล เพิ่มประโยชน์ด้านบัญชีและการเงิน ภายในอาคารที่ทันสมัยบนพื้นที่ที่พร้อมให้บริการมากถึง 18,000 ตารางเมตร และมีเพดานที่สูง 10 เมตรสำหรับโซนทั่วไป และสูงถึง 23 เมตรสำหรับโซน ASRS ที่นี่จึงเป็นศูนย์กระจายสินค้าขนาดใหญ่ที่เพียบพร้อมด้วยเทคโนโลยี และสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน มีจุดรับส่งสินค้าทั้งขาเข้าและขาออกที่เพียงพอต่อความต้องการ รวมถึงระบบมาตรฐานความปลอดภัยขั้นสูงที่พร้อมจะปฏิบัติหน้าที่อย่างทันท่วงทีหากเกิดกรณีฉุกเฉิน ภายใต้วิสัยทัศน์ที่จะเป็นผู้นำในการให้บริการด้านโลจิสติกส์ด้วยการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน SCG Logistics Central Distribution Center จึงเป็นอีกหนึ่งความพร้อมที่จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทางธุรกิจให้กับลูกค้า ตลอดจนส่งเสริมศักยภาพในการดำเนินธุรกิจของเราเองให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ตั้งใจ SCG Logistics Deliver your success.